ฝึกวิชาของจอมยุทธ อย่า อย่า จอมยุทธเขาจะออกมาฝึกวิชา อยู่ตรงนี้เป็นประจำ เช้านี้ที่ในป่า กำลังใจคนทำงาน ภูมิใจเสนอ หมัดพิฆาต ดาวเรียว ให้จุดเริ่มต้น หมัดพิฆาต ดาวเรียว วันนี้จอมยุทธมาฝึกวิชา ฝึกไปฝึกมาจนหมวกหาย นั่งพักกินน้ำ ทบทวนว่าฝึกวิชายังไม่สำเร็จ นั่งคิดทบทวนอยู่พักหนึ่งก็นึกถึงอาจารย์ นึกถึงคำสอนของอาจารย์เมื่อหลายสิบปีก่อน การฝึกวิชาต้องมีความอดทนอดกลั้น มีจิตมุ่งมั่น มีสมาธิแน่วแน่ มีใจเป็นหนึ่ง รวบรวมพลังลมปราณไว้ในจุดเดียวกัน จึงจะเกิดพลังขึ้น มีจิตมุ่งมั่น มีสมาธิแน่วแน่ มีใจเป็นหนึ่ง รวบรวมพลังลมปราณ อย่า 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 เมื่อลมหนาวมาเยือน จอมยุทธจึงปรากฏตัวขึ้น ณ ท่ามกลางความหนาวณป่าแห่งหนึ่ง ไหนขอดูหน้าจอมยุทธใกล้ๆหน่อยสิ อย่าเข้ามาใกล้เกินไป เดี๋ยวข้าน้อยอาย ใช้พลังลมปราณ อย่า อย่า ใช้พลังลมปราณ ยามเย็นของวันนี้ จอมยุทธก็ได้ออกมาฝึกวิชา
อย่า
พัฒนาฝีมือจากเล็กไปใหญ่
อย่า อย่า